กูบอกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ปรับคอมอ่ะห้าสิบบาท
แป้งไอแทน
พีเตอร์
กูเล่นใน external นั่นแหละไอ้เหี้ยกูว่าอาจจะเกี่ยว
พีเตอร์
ไม่แรมมึงกี่กิก
ไม่ใช่เดียกอตเนี่ย
แรมสิบหกพี่ บัตรบัตรเท่าไหร่ไม่รู้สองพันสองพันเท่าไหร่ไม่รู้
ว่าผมผมควรทำไงดีพี่โจ
ทำไงอ่ะ
พี่คิดว่าผมควรทำไงดี
ไม่รู้อ่ะ กูยังให้ตัวกูเองยังไม่รอดเลยเฮียกูจะไปแนะนำใครได้
ไป meeting อ่ะ
อ๋อ
ได้ป่ะพี่โบ
ยังอะไรกันดูลูฟี่หมวกฟางดิวะ
ได้ป่ะพี่โบพี่โบ
สเต็งเปล่าไอแทน
ขาวสีขาว
ไหนมันมีสองขาวเนี่ย
มีขาวเดียวแก๊งเดียวกันปะ
ซ้ายมามามา
คนละแก๊งไม่ใช่เหรอหรือว่าแก๊งเดียวกัน
กัน
อ๋อยืนเรียกกันทำไมวะ
อ๋อเอาขาว
รอเขาออกไปก่อนรอเขาออกไปก่อน
ฮะ
ไม่ต้องชุบหลุมนะ
หมุนมาทางขวาหมุนหมุนมาแล้วก็ชุบหน้าธนาคาร
ไม่ไม่ต้องชุบหน้าธนาคารไม่ต้องชุบ
ไม่เอาใช่ไหม
ทุบบ้านเขาเลย
พี่
ทุบบ้านเขาเลย
ชุบบ้านเขาอ่ะ
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปถ้าถ้าไม่ต้องปิดด้วยนะหน้าธนาคารอ่ะไม่ต้องตามไปปิด
ทีบสิ
มันถีบไม่ได้อ่ะมันถีบไม่ได้ถีบไม่ได้
มีหน่อยเล่นมีหน่อยเล่นมีหน่อยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดแล้ว
มาเอามามาเบิร์ดที่มา
มีตรงข้างๆอ่ะ
ตายตาย
เล่นปิดตัวชุบไปหน่อย
พี่หวังยัดไปเลยพี่หวัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม้ออก
เนี่ยอะไรวะเนี่ยมึงเห็นไหม
ไม้ออกไม้ออก
เน้นเน้นเน้น
ไม้ออกนะ พี่มองมาเป็นพี่มองมาแทงเลย สวยพี่โจ
หมดยัง
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาติดเขาเพิ่งออกมา
เอ้ยใจเย็นนะสองสองคนนะสองสองคน
ได้นะมุมนั้นถีบ
เดี๋ยวไปเล่นสองคน
เบิร์ดเลยเบิร์ดเลยเบิร์ดเลย
เกิดนะผมว่าเกิดนะ
เกิดแต่เอาคนยืนให้ตายก่อนเอาคนยืนให้ตายก่อนเออเบิร์ดต่อเลยเบิร์ดต่อเลย
พี่ถีบได้นะสวยๆเลย
พี่ตกไหม
สวย
เฮ้ยเหลือคนนึงเห็นไหม
ไหน
เหลืออีกแล้ว
มุกเดิมมุกเดิม
ไม่ใช่ละ
เฮ้ยเอ้ยหลอนหมดเลย
ฟังกูนะมามามารวมกลางๆหน่อยแล้วแล้วแล้วชนเสร็จชุบขวานะชนเสร็จชุบขวาไม่ต้องไปชุบซ้ายนะ
พี่ผมว่าเรามาอยู่ตรงเส้นแดงนี่ไหมเส้นเนี่ยเส้นเส้นแดงตรงพี่เลี้ยวตรงพี่เลี้ยวอ่ะ
มึงมึงชนแล้วชุบเฉียงขวาขึ้นไปนะมึงไม่ต้องชุบซ้ายนะไม่ต้องตามด้วยนะซ้ายอ่ะเล่นกลางถนนกับขวานะ
มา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 ชนแล้วมาชนแล้วมาชนแล้ว
มามามา
ชนไปชนไป
กลางถนนกับขวากลางถนนกับขวา ชุบเพื่อน
หยิบหน่อย
ไปฝั่งนู้นสองคนนะ หลุมอ่ะ
โอ้ยเฮียเขาเปลี่ยนสคริปต์เฮียอะไรเขาเนี่ย ใช่ไหมนี่
กลับมาได้ป่ะกลับมาฝั่งนี้ได้ป่ะ เล่นลงมา
ไปเล่นไปเล่นหรือไปเล่นฝั่งนู้นกูเอาเดี๋ยวเอาหลุมกลับไป
มาเล่นมาเล่นฝั่งกูเนี่ยมาเล่นเสียงกูเนี่ย
ไปเล่น
หยิบหน่อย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 
เล่นซ้ายดิมต้องเล่นซ้ายดิเล่นซ้ายอ่ะ
ไม่ทำเล่น
กลับมาเล่นรวมกันก่อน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 
เขาชุบที่ผมพี่เดียวเขาชุบที่ผม
กลับมาปุ๊บตรงกลางเลยดิ
ปล่อยพี่เดินเฮ้ยชุบชุบชุบ
พี่เลี้ยวตายพี่เลี้ยวพี่เลี้ยวหน่อย
เพื่อนตายเพื่อนตายชุบเพื่อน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 
เกี่ยวหลัง
ไม่น่าแทงลำแทงลำเลยไอ้เหี้ย
เล่นกันก่อนตรงกลางก่อนเอาตรงกลางให้เคลียร์ก่อน
ชุบเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนตายสอง
เฮ้ยชุบชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ตายตายเพื่อนตายเยอะ
มันตายตรงหน้าตรงนั้นเยอะ
โหลใครเล่นคนเดียวอ่ะไอไอออนกลับมา
เอ้ยใครใครไปไกลๆอะกลับมาใครไปไกลๆกลับมา
กลับมาชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อนนอนตายอยู่ข้างหน้าเนี่ย
หยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อยมองเพื่อนเยอะมองเพื่อนเยอะมองเพื่อนเยอะ
ฮัลโหลเล่นไม้ก่อนอย่ามองเยอะ
เฮ้ยชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนคิวสวยคิวสวยเอาเพื่อนก่อน
จะแพ้แล้วนี่เฮียทำดี ไม้แม่งไม่ขี่เลยเฮ้ยบอสตายอ่ะ
ต่อชุบต่อชุบต่อไหวไหวไหวค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นชุบต่อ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  ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะเล่นได้นะเล่นได้นะ
ไอสัตว์เลย
จับไปดิ
สวยสวยสวยพี่เลสสวย
เฮ้ยมีสามเป็นมีดิมีสาม
เป็นเพื่อนตายตรงข้างๆอ่ะเห็นปะ
มีสามเป็นมีสามเป็นชูชูดิมีสามเป็นมีสาม
เฮ้ย
มอสมามอสมอส
ออกไหมออกไหม
นี่เป็นเหมือนเหมือนพวกหม่งเลยกูไอ้เหี้ย ไม้ไม่เขาเปลี่ยนสคริปต์เมื่อกี้ผมตีแบบว่าบางคนตายนะสิงบางทีก็ไม่ตายตอนผมเล่นกับพี่ออนน่ะในวอร์โซนน่ะ สิงบางทีก็ไม่ค่อยตาย
เยอะนะ
เปลี่ยนที่ชุบ
ดีดีดี
เยอะนะข้าวแพ้
ต้องเปลี่ยนที่ชุบไหมมันนัวเกิน เอาเพื่อนมาชุบกลางถนนได้นะ
เฮ้ย KYOSUAY อย่าเล่นมีดหมดนะมึงเล่นมึงต้องเล่นไม้ด้วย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 
เอาเพื่อนไปชุบที่อื่น
มาเยอะมาเยอะมา
เอาเพื่อนไปชุบที่อื่น
อย่าเอาเพื่อนชุบกำแพง
เพื่อนด้วยบอกเพื่อนด้วย
เออ
บอกเพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนตายเยอะนะเพื่อน
เพื่อนลงมาชุบโล่งๆเอสเพื่อนชุบโล่งๆลงมาชุบโล่งๆเนี่ย
เพื่อนหายเยอะนะเพื่อน
อย่าเล่นไม้หมดนะเอ้ยอย่าเล่นมีดหมดนะอย่าเล่นมีดหมดนะ
เฮ้ยง่ายมุมนี้บูทง่ายมุมนี้บูทง่ายจีบ
ไอไอมุมฝั่งแคบอะบูได้นะมีดอะมันบูแล้วมันแทงโดนนะฝั่งแคบอะ
ชุบเพื่อนหน่อย
บอกไงว่าอย่าเอาเพื่อนไปชุบตรงนั้นบอกยังไง
เอาเพื่อนออกมาเอาเพื่อนออกมาชุบข้างนอก
บอสเจน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนออกมาชุบข้างนอก
ให้มีดไปปิดกำแพงอ่ะ
ไม่ต้องจุ่มกำแพงแล้วเพื่อนอ่ะ ชุบข้างนอกนี่
ชุบก่อนได้ปะ
ชุบอยู่นะเขาชุบเรื่อยๆเลยเขาชุบเรื่อยๆเลยเป็นชุบดิ
เอ้ยเขาตายเยอะเนี่ย ตรงนี้ปิดให้
เอ้ยออกออกออกสามคนพอได้ปะให้เกี่ยวหลังเอาอ่ะวุฒเกี่ยวหลังเอาอ่ะ
หลบหลบ พี่ขอบุตร
เพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะกระเซียนเพื่อนหน่อย
ปล่อยเขาวิ่งมาเอาศพเลย
เดือนไหน
เฮ้ย
พี่เดียว เฮ้ยอย่าเล่นมีดหมดอย่าเล่นมีดหมดอย่าเล่นมีดหมด มีดหมด
จีบได้ปะพี่หม่อง
ทีบทีบทีบมุมผมได้ทีบให้ผม
เอ้ยแบ่งออกมาด้วย
เป็นมีดดิเป็นมีดดิเป็นมีดดิมีสามมีสามเป็นมีดดิ
แบ่งออกมาด้วย
ต้องเข้าไปลุมเยอะดิเยอะ
ทิ้งไม้ไปเลย
ฝูงเลย
ใจเย็น เฮ้ยนี่เตะศพอีโมว่ะ
ร้อยอ่ะไอ้เหี้ย
มันมีศพมันมีศพเยอะอยู่แล้ว
ซ้ายเข้ามาเข้ามาซ้ายเข้ามาซ้าย
เมนกูเป็นร้อยเลยนะเมน
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อะ
อย่าเข้าไปลุมอย่าเข้าไปลุมเยอะอย่าเข้าไปลุมเยอะ
เล่นกันเลยเล่นกันเลย
ทิป
เปิดแทน
บอกแล้วผมไม่อยากเอาจริงเล่นมีดแล้วเอาจริงมันเป็นอย่างนี้แหละ เก่งจังครับเพราะว่า
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ